ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติม ROV เพียงใช้แค่ Open ไอ ดี ได้ในราคาที่ถูกคุ้มกว่าเติมเอง สามารถเติมเกมบนเว็บไซต์ richman shop dot com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระสูงสุดนาน สิบ เดือน หรือช่องทาง Line Official หรือ at richman shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย หรือจะเป็นบัตรเติมเกมคุ้มๆ ไม่ว่าจะเป็น Riot Steam รวมทั้งบัตรไลฟ์สไตล์ต่างๆ บัตร Grab LINE Tinder อยากเติมเกมแบบสุดคุ้มสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมดีๆต้องติดตามเพจ Richman Shop เติมเกมราคาถูก
ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิป แล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะโอเคครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับผมกิจกรรม skin กันอีกแล้วนั่นเองนะครับบอกเลยว่าเข้ากันเยอะมากๆนะครับผมจะเป็น skin ตัวไหนเนี่ยเราไปรับชมคลิปกันเลยครับ
ก่อนน้องๆก่อนที่จะไปดูคลิปวันนี้พี่มีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำชื่อเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้พี่ผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนมีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่โกงใครที่กำลังมองหา ไอ ดี คุ้มๆพร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทแนะนำเพจนี้เลยพี่จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ
โอเคครับผมก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับเหมือนเดิมครับใครที่เข้ามาแล้วหรือว่าหลงเข้ามายังไงเนาะผมไม่ขออะไรมากจริงๆนะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ฝากตามไปดูคลิปเก่าๆด้วยนะทุกคนนะมีทั้ง ROV Collab นะครับผมนะรวมถึงกิจกรรมสายฟรีต่างๆนะครับผมก็สามารถตามไปดูคลิปนี้ได้เลยนะครับและที่สำคัญนะครับผมนะเอ่อการ collab รอบนี้นะครับมีกิจกรรมแจก skin ฟรีด้วยใครอยากรู้ว่าเป็น skin ไหนก็สามารถตามไปดูได้เลยนั่นเองนะครับโอเคครับผมนะวันนี้เนาะก็จะมีหนึ่ง skin นะครับที่เอากลับมาอีกแล้วนะครับแต่ว่าก็ต้องบอกก่อนเนาะใครที่จะสุ่มเนี่ยทุกคนนะก็ต้องคิดดูอีกทีนึงนะครับผมเพราะว่า skin collab เนี่ยจะมาแล้วนะครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกเนาะบางคนอาจจะแบบไม่ได้ชอบ skin collab และที่สำคัญนะครับที่ไปเป็นดักเลยก็คือบางคนอาจจะไม่ค่อยได้เล่นฮีโร่ตัวนั้นนะครับแต่ว่า skin ของ Veres นะครับผมนะ skin นี้กลับมานั่นเองนะครับผมเป็น skin แบบ FUBUKI นะครับผมนะกิเมโนนะครับผมนะเป็น skin ระดับ miracle นะครับ skin นี้นะครับผมหลักๆแล้วเนาะราคานะครับก็อยู่ที่ สามพัน ถึง สี่พัน นั่นเองนะครับผมนะตรงนี้ก็อยู่ที่ดวงด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกิจกรรมนะครับว่ากลับมาในรูปแบบเดิมหรือเปล่านะครับแล้วก็มี skin อะไรบ้างนะครับผมนะในกิจกรรมครั้งนี้นะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราไปตัดภาพเลยเนาะไปกันเลยครับโอเคนะครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้ากิจกรรมแล้วนะครับผมนะค่าแดนซากุระนะครับผมนะก็คือเป็น skin ของ Veres Miracle นะทุกคนนะการกลับมาครั้งนี้นะครับก็ มาอีกสักสอง skin เลยนั่นเองนะครับผมนะก็พิเศษนะครับการันตีหนึ่ง skin นะครับในราคา สามร้อยห้าสิบเก้า คูปองนะครับมี skin ของยอนแล้วก็คาเฟนี่นะครับผมนะกิจกรรมนี้นะครับพ่อนี่ครับพร้อมส่วนประกอบ skin แบบพิเศษในร้านค้านะครับเปลี่ยนสีเสื้อ skill effect เลยนั่นเองนะครับก็ดีมากๆนะครับเดี๋ยวดูซิว่ากิจกรรมเป็นแบบเดิมหรือเปล่านะครับผมนะพอกดเข้ามานะครับ ดูซิอ๋อให้เลือกของรางวัลสามอย่างนะครับแต่ผมมีครบหมดแล้วนั่นเองนะครับเดี๋ยวจะเลือกเป็นนาคอสไปแล้วกันนะครับผมโอเคไปให้หมดครับเรียบร้อยนะครับผมนะก็จะเป็นกิจกรรมแบบเดิมเลยทุกคนนะเป็นกิจกรรมเปิดป้ายนะครับก็น่าจะมีทั้งหมดสามสิบช่องนะครับผมนะสลับเอ่อตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะก็ถือว่า เอาเรื่องอยู่นะทุกคนนะก็เลือกเลือกของรางวัลสามชิ้นตรงนี้นะครับผู้เล่นสามารถเลือกเปิดช่องได้สูงสุดห้าช่องนะครับแล้วก็ผู้เล่นนะครับจะเปิดเออเมื่อผู้เล่นเปิดครบทุกช่องเนี่ยจะการันตีหนึ่ง skin นะครับแต่ตัวนี้ต้องบอกก่อนนะว่ามันมีดวงดีนั่นเองนะครับผมนะเมื่อผู้เล่นเปิดช่องครบตามที่กำหนดจะสามารถเลือกรับของรางวัลโบนัสได้นั่นเองนะครับนี่โอเคมีส่วนลดพิเศษด้วยนะทุกคนนะสำหรับในการ กิจกรรมครั้งนี้นะครับห้าช่องนะครับเป็นรูปโปรไฟล์นะครับสิบเอ็ดช่องเป็นหนึ่ง skin limited นะครับสามารถเลือกได้เนาะสิบสามช่องนะครับเป็นท่าเต้นของ Veres กิโมโนนั่นเองนะครับผมนะโอเคก็สำหรับกิจกรรมนี้ผมขอพูดก่อนแล้วกันนะครับส่วนตัวแล้วเนี่ยผมมี skin เอ่อของ Veres ตัวนี้อยู่แล้วนั่นเองนะครับเอ Veres เนี่ยขอบอกก่อนนะมันมาทั้งหมดสามรอบแล้วนะครับและทั้งสามรอบเนี่ยเป็นกิจกรรมแบบเดิมทั้งหมดเลยนะครับผมจะขออนุญาตอ้างอิงนะครับผมอาจารย์ที่ผมเคยสุ่มไปแล้วเนาะสำหรับกิจกรรมนี้นั่นเองนะครับว่าเนี่ยมันใช้งบเท่าไหร่แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวผมจะเอา skin ของเอ่อคาเฟนี่ด้วยนะครับเดี๋ยวก็เผื่อลองฟลุกเปิดไปด้วยนะครับผมนะ เพราะเผื่อบางทีแบบโชคดีไงอาจจะแบบได้ของรางวัลนะครับสาม สี่ ห้า หกครับผม ไม่ได้เลยวะหกละเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดอ่ะอันนี้คือโอ้โหไม่ได้อะไรเลยนะครับผมนะตอนนี้ผมก็สุ่มครบสิบเอ็ดช่องแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมกดรับของรางวัลไปก่อนแล้วกันนะครับอันนี้เป็นรูปโปรไฟล์นะครับอันนี้เป็นหนึ่ง skin limited นะครับสามารถเลือกได้นะครับแล้วก็สำหรับ skin ของเออ Veres ตรงนี้นั่นเองนะครับที่ผมได้ทำการสุ่มไปในทุกคนนะก็เป็นกิจกรรมแบบเดียวกันสามสิบช่องเหมือนกันนะครับก็สำหรับ skin Veres ตรงนี้นะครับราคาเหมานะครับขอพูดก่อนเนาะราคาเหมาสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมหมดกระดานนะครับอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย คูปองนะครับผมนะถ้าเกิดใครคิดว่าใครเนี่ยดวงเกลือนะครับผมต้องเตรียมงบไว้เผื่อๆนะครับก็คือ สี่พันห้าร้อย คูปองเนี่ยจะการันตีเหมาทั้งกระดานนี้นั่นเองนะครับผมนะก็สำหรับตรงนี้เนาะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่ดวงดีนะครับผมเนี่ยเหมือนผมที่สุ่มในคลิปนะครับผมก็จะหมดเพียงแค่ สามพันหนึ่งร้อย กว่าคูปองเท่านั้นนั่นเองนะครับผมนะตรงนี้ก็อย่างที่ผมบอกเนาะก็ประหยัดคูเออประหยัดตังไปเกือบเกือบพันคูปองเลยนะทุกคนนะสำหรับตรงนี้นั่นเองนะครับตรงนี้นะครับผมนะใครลองไปสุ่มแล้วนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนั่นเองนะครับผมนะก็จะได้เป็นประโยชน์นะว่าการเหมารอบเนี้ยเท่าไหร่แต่ผมคิดว่าก็คงแบบเดิมนะครับเต็มที่อาจจะลดเนาะแต่ผมคิดว่าก็ยังอยู่ใน rate สามถึงสี่พัน คูปองอยู่นะครับผมนะสำหรับราคาเหมานั่นเองนะครับแต่ว่าอยากให้เผื่อๆไว้เลยก็คือ สี่พันห้าร้อย คูปองเนี่ยเหมาได้แน่นอนนั่นเองนะครับสำหรับเออ skin ของ Veres Miracle ตัวนี้นั่นเองนะครับส่วนตรงนี้นะครับใครสุ่มไปแล้วดวงดียังไงก็คอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนั่นเองนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราไปกดรับของรางวัลกันดีกว่านะครับเดี๋ยวจะเราเราจะไปรีวิว skin ของ Veres กันท้ายคลิปด้วยนะครับ โอเคอันนี้ตาเชิญนะครับไปที่กระเป๋าเลยครับผมผมมี skin ยอนแล้วเนาะแต่ยังไม่มี skin ของคาเฟนี่ก็จะเลือก skin ของคาเฟนี่เก็บเอาไว้ได้เลยนะครับนี่เป็น skin เอ่อ limited นั่นเองนะครับมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับสำหรับ skin นี้เนาะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบเก้าคูปองนะครับการันตีเลยนะครับสามารถเลือกได้เนาะมียอนแล้วก็คาเฟนี่ตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะโอเคครับผมนะถ้างั้นนะครับเดี๋ยวเราไปรีวิวนะครับผมนะ skin ของ Veres Miracle นี้ก่อนดีกว่านะครับว่าเอฟเฟกต์เนี่ยสวยหรือเปล่านะครับเผื่อบางคนที่แบบเออไม่ค่อยได้เห็นนะครับสำหรับ skin นี้เนาะโอเคเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ
桜差し、桜差し、そこ、桜織、や桜差し、と霊者、桜織、晴れ、はあ、晴れ、蛇の突撃。桜差し、桜織、蛇の突撃。はあ、
First blood.
おめでとうござい。この舞はパーティーの余興ですわ。
โอเคครับผมสำหรับวันนี้เนาะผมก็น่าจะมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้นะครับก็เหมือนเดิมเนาะใครดูคลิปจนจบบ้างคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ให้ผมชื่นใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับข้อมูลที่ผมพูดผิดพลาดประการใดเนาะก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้นะครับ GOD USOPP ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
Focus on yourself first.